าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายยกยกือขึ้นน้อยกว่าเลยอันตรายนะเนี่ยจะบอกให้แต่ว่าครับเป็นไรหรอกครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องผ่านด่านพระอรหัน์ประเทศนี้เขามีซายออกมาแล้วว่าประชาธิปไตายอานมีพระหมหากษัตริย์ทรงเป็นปาบุญนั้นหมายถึงพระหมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุด แล้วลูกน้องของพระมหากษัตริย์ก็คือสอปและทหารการเลืเอกตั้งของประชาชนเป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของเจ้านะครับเพนะราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากเลยถ้าพรุ่งนี้โหวตแล้ววิธาพิธามาันไม่เป็นนายกก็อย่าไปเสียใจเรื่องมันก็เป็นเช่นนี้นะครับแล้วก็ต้องอยู่ต่อไปนะครับเอเลยครับ ไลุงเขาไปแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาเบื่อแล้วลุงผมก็เบื่อผมก็บอกแล้วไปไล่ผมไล่เขาไปตั้งนานแล้วผมไล่เขาไปตั้งแปดปีพี่น่าจะพอแล้วพี่ตู่คนเก่งๆในประเทศไทยนะพี่เยอะนะครับที่จะทำอย่างไรให้ประเทศไทยเดินต่อไปได้ด้วยความสมัคคีสมรรฉัทกอองสามัคีก ที่ไปดึงเอาอเมริกาเข้ามาลบกับจีนเนี่ยเป็นอันตรายมากที่จะทําให้ประเทศเราต้องถูกทำลายอย่างย่งอยยับข้นเดีนี้เพราะฉะนั้นผมไม่เลือกสีส้มแน่นอะนด้วยข้อหานี้นะครับข้อหาอื่นผมไม่สนแต่ผมเลือกอย่างเดียวว่าถ้ามึงดึงอเมริกาเข้ามา ปกครองประเทศไทยตั้งฐานทัพยก,กัะทีนแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นประเทศไทยก็จะต้องเป็นโคเอเซียเราจะเป็นประเทศแบบเดียวกับที่รัสเซียรบก,กับยูเครนปัจจุบันนี้นะครับจะเอางั้นไหมนะถ้าจะเอา,อางั้นก็ได้ผมจะสนับสนุนให้วิทาเป็นนายกเอาไหม อยากมีสงครามใช่ไหมถ้าอยากอยู่นี้กินนีก็อยู่แบบนี้แหละดูเลยดูเขาไปดูเขาผู้ใหญ่เขาทำอะไรไปบ้านนี้เมืองนี้มันมีเจ้าที่เจ้าทางเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรเกินเลยกว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาก็ต้องสกัดกันอยู่แล้ว เจ้าที่เจ้าทางนี้มีเขาเรียกตีจูเอีย้ยภาษาจีนเขาเรียกตีจูเอีย้ยนะครมีเจ้าที่ดินอยู่แล้วเราเกิดมามันองมีตีจูเอีย้ยเราต้องกาวไว้แต่ถ้าไปรับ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 ที่ของฝรั่งเศสหรืออเมริกามันไม่มีตีจูเอีย้ยมันไม่มีใครมีบุญคุณทุกคนเท่ากันหมดแล้วเป็นไงประเทศนี้ ต้นแบบของประชาธิปตไตยดีไซน์ประชาธิปไตยแบบของตัวเองดีกว่าจีนดีไซน์ประชาธิปไตยแบบประชาธิปไตยแบบสังคมนิยมไทยดีไซน์ประชาธิปไตยอันมีพระปหากษัตรรย์ทรงเป็ตปรมมุขเออมันก็จบแค่นี้แหละแต่ถ้าจะไปเอาประชาธิปไตยแบบอเมริกาเข้ามาลบ ลบกันอย่างเดียวแล้วเละอีก20ปีก็ไม่ฟืน้น20ปีผมลกตายไปแล้วนะ่ะแต่พวกท่านจะอยู่ยังไงลูกหลานท่านจะอยู่ยังไงคิดให้ดีใครอัดเทปก็เอาไปเอาไปเผยแพร่ใน YouTube ได้เลยนะผมอนุญาตเพราะว่าผมพูด